อ่าก็ในวันนี้นะครับผมผมก็จะพาคนดูทุกๆคนนะครับผมมาดูวิธีการการเพิ่มยอดวิวนะครับผมของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok กันเนาะแต่ขั้นตอนเป็นไงนะผมให้คนดูที่สนใจมาดูและทำตามกันได้เลยเดี๋ยวขั้นตอนแรกก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ที เอช ตรงนี้นะครับผมผมจะมีลิงก์เว็บไซต์ไปให้ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาทำตามกันได้เนาะและเข้ามากันแล้วในตรงเว็บไซต์นะครับผมก่อนอื่นกันเลยให้เราได้ปรากฏสมัครสมาชิกที่ตรงด้านนี้กันไปไปก่อนได้ และได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วนะผมที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้นะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้ และหน้าต่างการสมัครนะผมสามารถที่จะให้สมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้กันได้ด้วยนะครับผมหากว่าเราสะดวกที่สมัครยังไงนะผมก็ลองเข้ามากันได้นะเพื่อทำการสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านนี้ หรือหากใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานกันไปแล้วนะผมในตัวของเว็บไซต์ แล้วก็ได้สมัครสมาชิกกันไปเสร็จแล้วนะผมไม่ว่าจะเป็นการกรอกข้อมูลตรงนี้ที่ไม่จำเป็นข้อมูลจริงๆของเราเราก็สามารถสมัครกันได้ หากสมัครกันไปเสร็จแล้วเนาะก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานไปได้เลย อ่ะเดี๋ยวนะนี่นะครับผมก็เข้ามาในตัวเว็บไซต์เนาะทีนี้นะครับผมเราก็เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด ที เอช นะครับผมในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมมีหมวดหมู่บริการให้เราสามารถที่จะมาใช้งานทำการกันไปได้นะครับผมแล้วก็จะมียอดเงินอยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยให้กับเราสามารถที่ได้เช็คกันเอาไว้เพื่อได้มาเป็นยอดเงิน ใช้งานในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะและถ้าเกิดใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์ไปครั้งแรกและไม่มียอดเงินตรงด้านนี้ ก็สามารถที่ได้กดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันก่อนได้ผมที่หน้าต่างของการเติมเงินเผื่อว่าได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วนะผมเกิดมีเอ่อเกิดไม่มียอดเงินนะครับผมพอเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกหรือว่ายอดเงินหมดกันไป ก็กดเข้ามากันก่อนได้นะครับผมว่าหน้าต่างของการเติมเงินเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลยให้กับเรา สามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้แล้วในหน้าต่างของการเติมเงิน สามารถที่จะเลือกช่องทางตามที่เราสะดวกกันได้ด้วยนะผมที่เขามีให้เลือกกันเลยตั้ง ห้า ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ผ่านตู้ธนาคาร True Money Wallet นะครับผมจะเป็นอั่งเปา Wallet หรือว่าคริปโตนะครับผมและช่องทาง ชิวพี แล้วก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะห้าช่องทางตามนี้นะครับผมเราสะดวกการเติมเงินช่องทางไหนก็เลือกกันไปได้เลย และได้หากได้เติมเงินไปแล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็จะได้กดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้เนาะ อ่ะเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะครับผมที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ ทีนี้เรามาทำการเลือกนะครับผมที่ส่วนหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นกันเลยนะผมให้มาเลือกที่แพลตฟอร์ม TikTok กันไปก่อนนะครับผมทีนี้ก็ค่อยมาเลือกที่ตัวของหมวดหมู่กันนะครับผมว่าเราต้องการจะทำการอะไร หมวดหมู่นะครับผมเป็นการเลือกนะครับผมเพิ่มยอดอ่าวิวนะครับผมของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok เนาะเลือกหาดูกันเลยเนาะจะอยู่ตรงด้านนี้ครับผมผมจะขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมก็กดคลิกเข้าไป แล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่แบบนี้มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้กันเลย ผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เนาะก็กดคลิกเข้าไปเลย แล้วพอเลือกกันได้ทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วแบบนี้ ทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมาผมที่ส่วนของตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเองนะผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ผมก็จะเป็นคลิปนี้นะผมก็เข้ามาคัดลอกลิงก์กันไปเลย อ่าแล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok กันมาแล้วนะครับผมทีนี้ให้ลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนนะครับผมที่ต้องการจะเพิ่มกันไป อ่ามาใส่สักพันแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะและพอได้เสร็จตรงนี้เนาะจำนวนได้แล้วประมาณนี้นะครับผมเรากดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่าขั้นตอนก็สั้นง่ายๆนะครับผมและแถมเพิ่มยอดวิวตั้ง หนึ่งพัน นะครับผมแต่ว่า rate ราคาที่ที่เราใช้งานไปก็ไม่ถึง หนึ่ง บาทด้วยซ้ำนะครับผมก็จะใช้งานง่ายๆราคาถูกๆประมาณนี้เลยใครที่สนใจก็เข้ามาทำตามกันได้เลยนะครับผมและหากได้เข้ามาทำตามกันไปแล้วและอาจจะได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมอยากจะดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันด้วยว่าเป็นยังไงก็สามารถที่จะกดคลิกที่ตรงด้านนี้กันได้ผมของตัวออเดอร์ที่สั่งซื้อกันไปแล้วหรือจะกดเข้ามาที่หัวข้อของตรงด้านนี้ก็ได้นะครับผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อโดยตัวเว็บไซต์เขาก็จะพาให้เราได้มาดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้เป็นประมาณแบบนี้กันเลยอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งบอกกันมาว่ารอดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยเนาะสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนและถ้าหากเกิดได้เข้ามาใช้งานดูทำการกันไปแล้วนะผมแล้วตัวของออเดอร์อาจจะมีปัญหามีการยกเลิกหรือว่าเกิดข้องเราก็จะได้กดเข้ามานะผมที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เนาะได้กดเข้ามากันแล้วนะผมเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมให้กับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปเพื่อที่จะมาทำการนะครับผมเลือกช่องทางในการแจ้งปัญหาแอดมินกันไปได้ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินผ่านเว็บไซต์โดยตรงอย่างตัวช่วยเหลือหรือจะเป็นช่องทางไลน์ก็เลือกกันได้เลยเนาะอย่างตัวช่วยเหลือนะครับผมเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้เลยให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาแจ้งปัญหากันได้ให้ได้มาพิมพ์เลือกหัวข้อนะผมที่เราต้องการจะทำการแจ้งหรือว่าจะพิมพ์ปัญหากันไปเองเลยหรือว่าจะพิมพ์เลขออเดอร์ก็สามารถที่จะแจ้งกันได้เนาะหรือหากใครที่อยากจะแจ้งปัญหาแบบกับแอดมินแบบเรียลไทม์ผ่านช่องทางไลน์ก็สามารถที่จะมาแอดไลน์นะผมเพื่อไปคุยสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบตรงๆเลยและถ้าหากใครเนี่ยจะเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์กันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องยังไงแบบไหนได้สั่งซื้อทำตามปกติกันไปเลยรู้สึกว่าอยากที่จะลองดูยอดกันแล้วด้วยนะครับผมว่ายอดเป็นยังไงก็ลองสามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้เอ้ยลองกลับมาดูที่ในส่วนคลิปวิดีโอ TikTok ตัวเองกันได้นะผมว่าตอนนี้ยอดวิวจะขึ้นมาหรือยังอ่ะก็ของเดิมนะครับผมในตัวตรงด้านนี้ก็จะมีที่สองแล้วผมเราก็มาลองรีในไปพร้อมกันเลยเนาะว่าตอนนี้จะขึ้นมาหรือยัง <laughs> เหมือนกับโปรไฟล์ TikTok ของเขานะผมจะอัพคลิปเพิ่มแล้วก็ไม่ต้องตกใจเนาะอ่ะเหมือนยอดวิวที่ยังไม่ขึ้นมาทันทีนะครับผมก็เราสั่งซื้อกันไปก็ไม่ต้องตกใจเนาะเพราะบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วยอดวิวอาจจะค่อยๆขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนแล้วเจอเลยขึ้นมาสมทบในระหว่างนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือตกใจกันไปเนาะเพราะอาจจะถึงเวลาที่กำหนดกันก่อนแล้วพอถึงเวลาเขาจะขึ้นมาให้กับเราทีเดียวก็คอยรอหรือว่าดูกันไปก่อนได้นะครับผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนอย่างเป็นของผมผมก็จะรอเหมือนกันนะครับผมแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือว่าไม่ให้คลิปวิดีโอมันอาจจะยาวเกินไปก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็เสร็จเลยแล้วกันเนาะแต่ก่อนในระหว่างนี้เผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วนะผมอาจจะรู้สึกสนใจนะผมอยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่นได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองดูเพราะอาจจะเข้ามาใช้งานกันไปแล้วตัวออเดอร์อาจจะขึ้นมาเสร็จแล้วนะผมอยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่นๆเนาะในตัวเว็บไซต์มีหัวข้อที่อยู่ตรงด้านนี้กันด้วยที่เขาแนะนำเพื่อนให้กับคนดูทุกๆคนสามารถที่จะเข้ามาทำการคัดลอกลิงก์ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเพื่อเป็นการแนะนำกันได้หากว่าสนใจอ่าใครนะครับผมอยากจะลองแนะนำคนอื่นก็ลองเข้ามาดูกันได้เลยเดี๋ยวในระหว่างนี้เพื่อไม่เป็นการช้าเนาะเดี๋ยวอาจจะไปเจอกันอีกทีตอนที่ผมว่ากันไปเลย อ่ะเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ ตอนนี้นะครับผมยอดคนดูในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานะผมเขาได้เพิ่มขึ้นมาเต็มไปเทียบรอบนี้กันแล้วนะครับผมและแถมเป็นขั้นตอนในการทำก็จะง่ายประมาณนี้กันเลยด้วยหากว่าใครที่ได้เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจก็ลองเข้ามาทำตามกันได้เนาะหากว่ายังหรือได้เข้ามาทำตามกันแล้วนะผมและรับชมคลิปวิดีโอจนถึงตอนนี้เนาะสนใจหัวข้อไหนอยากจะใช้งานเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ลองเข้ามาทำตามกันได้เพราะสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูหรือว่าใครที่ดูกันแล้วทำตามกันแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมขอบคุณนะครับ